นี่คือพัดลมสำหรับอะไหล่ตู้เย็นนะครับผมพัดลมยี่ห้อ Sunon นะครับผมโมเดล แปดสองศูนย์หกแปดสอง นะครับนี่ใช้ สิบสอง โวลต์จาก terminal ตัวนี้นะครับพัดลมมีความลื่นนะครับผมนี่ใช้นิ้วหมุนก็ยังหมุนได้คล่องดีนะครับอ่าเราลองใช้กับตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ดูนะครับผมบวกใส่สีแดงดำคือตัวขั้วลบนะครับผมอ่าต่อให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ลองได้นี่นะครับหมุนติ้วติ้วติ้วเลย ตัวพัดลมจะมีตัวขายางสามขานะครับผมความยาวอยู่ที่สี่เซนติเมตรตัวแกนจะอยู่ที่สี่เซนติเมตรเช่นกันส่วนความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมบางเบามากเลยนะครับรุ่นนี้ส่วนตัวพัดลมเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรนะครับผมเล็กกระทัดรัดเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยมาลองกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลมแรงไหมครับลมแรงไหมอยากจะรู้ต้องลองดูนะครับผมตัวนี้พัดลม Sunon สำหรับคอยตู้เย็น เอาไปลองใช้ดูนะครับ